สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ ที่ช่องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม วันนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ พาคุณผู้ชมมาที่งานนี้ค่ะ พิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศแด่ศิลปินครูเพลงนักร้องนักแต่งเพลง ตลกนักดนตรีดารานักแสดงวงการเพลงลูกทุ่งผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะณ วัดไร่ขิงพระอารามหลวงนะคะคุณผู้ชมค่ะจังหวัดนครปฐมค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมาเกาะติดนะคะงานในวันนี้ค่ะมาชมภาพบรรยากาศภายในงานกันนะคะตามมาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมก่อนอื่นผมต้องขอกราบสักการะบูชาองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงที่ศักดิ์สิทธิ์กราบสักการะบูชาต่อเทพารักษ์ปกปักรักษาอยู่ณบริเวณวัดไร่ขิงกราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าอาวาสมหาพ่อแดงของเรานั่นเองนะครับ กราบสวัสดีครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องและแฟนเพลงพี่น้องหลายๆสถานที่ที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมในงานบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่พวกเราได้ทำในวันนี้
ผมเหมือนกับพี่ออสพูดไปทุกอย่างครับ
ครับผม ตามเลยเนี่ย
ต้องขอขอบคุณเจ้านาย
อ่าฮะ
นะฮะวันนี้สีเลี้ยง
ครับเพราะเรามีร่มโพร่มไทรต้นเดียวกัน
ต้นเดียวกัน
เขาจริงๆแล้วเขาเป็นน้องอายุเป็นน้องแต่ว่าเขาคือศิลปินรุ่นพี่ผมนะเขาเป็นน้องมานานไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราเรารักกันของนี้เราต้องคือ
โอ้ย ไม่เอาไม่เอา
โอเคอายุ มันอาจจะ กลับกันแต่ว่าการเป็นศิลปินเราต้องเข้าใจตรงนี้ไม่ถือว่าให้เกียรติน้องถือว่าเป็นลูกศิลปินรุ่นพี่
ผมอ่ะดีใจที่ได้ร้องเพลงคู่กับพี่
ก็เหมือนพี่ที่ได้ดีใจที่ได้ร้องเพลงกับน้องเหมือนกันนะเป็นครั้งแรกที่เราเราจะทั้งบุญทั้งภูมิกูอย่างนี้กูไม่เอามึงหรอก
ครับผม
นึกยังไงว่าภูมินี้มัน
ไม่ได้ตั้งใจพี่กินกินควายก็ไปสองตัว
เหรอ อ่ะบอกเลยว่าต่อไปทุกๆปีของวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ยนะ
บำเพ็ญกุศลอุทิศแด่ศิลปินครูเพลงนักร้องนักแต่งเพลงตลกนักดนตรีดารานักแสดงวงการเพลงลูกทุ่งไทยผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ใช่
เราจะเปลี่ยนชื่อแล้ว
อ่าต่อไปปีหน้าเราจะเปลี่ยนชื่อนะภายใต้คอนเซ็ปต์ของความคิดของเอกชัยศรีวิชัย
ผมลืมไปแล้วตะกี้
ที่จะ ฮะ
ชื่ออะไรแล้วครับ
ทำบุญให้กับคนตาย
อ่า
อ่ารวมน้ำใจคนเป็น
รวมน้ำใจคนเป็นนะฮะ
อ่า นี่คือคอนเซ็ปต์ของเอกชัยศรีวิชัยตบมือเลยครับ
ขอบคุณครับ
ปีหน้านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้านายคงจะนำเสนอเพราะว่าตะกี้คุยกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ครับ
ท่านบอกว่าให้เป็นงานประเพณีไปเลย
อ่าฮะ
จัดใหญ่ไปเลยผมก็เลยนำเสนอหลวงพ่อว่าผมอยากให้วัดไร่ขิงมีโรงละครใหญ่ๆสักที่หนึ่ง
ครับ อืมดี
ผมไม่ต้องสร้างโรงละครไว้เลย
ดี อ่าฮะ
ทำไมมันเจอหมาเยอะเลย
หอมด้วยหอมด้วย
คือ
เออ
วัดไร่ขิงอ่ะชาวบ้านที่วัดไร่ขิงน่ะโชคดี
ครับ
เนื่องจากคนที่นี่ดูดนตรีเป็นนะ
อืม
คือดูจนเบื่อดูจนขี้เกียจดูอ่ะ
เลย
แล้วของฟรีทั้งนั้น
เลย
แล้วเล่นตัวด้วยนะบางคน
เลย
คนที่มาเอากูไม่ดูก่อน คือคือดูเอาวงดนตรีไหนมาเล่นเก็บตังค์ที่วัดไร่ขิงได้ตังค์เลยผมไม่เหยียบเลย
เหรอ
จริงๆไม่มีอ่ะ
มีแต่คนต่างจังหวัดมา
เพราะคน คือคนที่นี่เขาอินเขาดูอิน
ครับครับ
พี่ผมขออนุญาตร้องเพลงคู่กับพี่
ได้
ใช่ไหม
ได้แน่นอนเออทำดูได้แน่นอนเพลงนี้
วันนี้จะ พี่ดูอ้วนเหรอ
อ้วน
ผมขอเพลงอะไรนะหมาเห่า
เออเดี๋ยวหมาเห่าหมาหมากัดหมากัด
มันมีหมากัดถ้ากัดกับหมาก็กูนี่แหละครับ
เออ โอ้ยต่อเลยครับไม่อยากพบเมีย
ไปไหนมาไหนไม่อยากพบ
เออ ไม่ต้องพบมันก็มา เป็นดนตรีขึ้นเลย
ต่อเลยเอาตามสบายพี่
อ่าโอเคอ่ะตบมือได้ดังกับน้องชายนะครับน้องเอกชัยศรีวิชัยนะขอบคุณมากดีใจที่ได้ร้องเพลงคู่กับน้องวันนี้
แม่คนตาหนอ อย่าลืมชาวเรือ ขอบคุณมากครับขอบคุณสูงครับ ขอบคุณที่พี่น้องๆของเราด้วยนะครับที่อุตส่าห์ ที่รักรักเธอกว่าใคร ต้องตายทำไม มีเธอ คืนลับฟ้า รักเธอแต่เพียงผู้เดียว บทเพลงเพราะๆครับภาษาเขมรปนภาษาไทย ปรบมือดังๆอีกครั้งครับกับเยลออ เป็นเพลงจังหวะ ปรบมือดังๆให้น้องเดียอีกครั้งครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ บทเพลงขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับที่วัดไร่ขิงนี่เองนะครับ
ค่ะขอบคุณบทเพลงด้วย
น้องเดียที่มีโอกาสได้ถวายเสียงให้กับวัดไร่ขิงเรานะครับ
ค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือนะคะยังไงก็ฝากศิลปินน้องใหม่จากค่ายเพลงช่อฟ้าเรคคอร์ดด้วยนะคะน้องเดียอภิญญาค่ะ
ปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับน้องเดียอภิญญานะครับสังกัดช่อ
ค่ะและนี่คือภาพบรรยากาศทั้งหมดภายในงานวันนี้นะคะที่หนูดีเจต้นน้ำพาคุณผู้ชมมาชมกันนะคะก็อย่าลืมนะคะฝากช่องของเราด้วยนะคะกับดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะผ่านทาง Facebook TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะเกาะติดไปทั่วประเทศไทยกันเลย เราจะพาคุณผู้ชมไปชมไปช็อปไปชิลนะคะหรือไปชมการแสดงที่ไหนก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะทาง Facebook TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคุณผู้ชมมีอะไรดีๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันเยอะเลยที่ช่องของเราทั้งสาระความบันเทิงมากมายค่ะคุณผู้ชมคะนะคะอย่าลืมติดตามกันนะฝากกดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ เย้